อ้าวลำไยได้เวลาดื่มน้ำแล้วครับ
หมอ นี่น้ำประปาเหรอ
ใช่แล้วถามทำไมเหรอ
ลำไยได้ยินมาว่าน้ำประปาไม่ปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยง
อย่ากังวลไปน้ำประปาผ่านการบำบัดและการกรองอย่างเหมาะสมมาแล้วช่วงนี้อากาศร้อนหมอหาน้ำพุมาให้ลำไยด้วยนะ
ว้าว น้ำพุสวยจัง ใส่น้ำได้3 ลิตรเลยเหรอหมอ แมวถูกใจสิ่งนี้
อันที่จริงน้ำประปาผ่านการควบคุมการผลิตปลอดภัยสัตว์ดื่มได้ครับแต่ถ้าเป็นสัตว์กลุ่มเสี่ยงอายุเยอะสุขภาพไม่ดีเป็นโรคหัวใจเป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำประปานะครับ
ไม่เคยรู้มาก่อนนะเนี่ย
อย่างน้ำพุที่ซื้อมามีเครื่องกรองด้วยนะสะอาดระดับหนึ่งเลยล่ะ
แน่ใจนะหมอว่าไม่เป็นโรคนิ่ว
แต่สำหรับน้องหมาน้องแมวที่เป็นโรคนิ่วปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดก็คืออาหารปนหรืออาหารปรุงรสนะครับ
เออ น้ำรสชาติดีเลยล่ะหมอ แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีก
เห็นไหมไม่มีอะไรต้องกังวลให้เปลี่ยนน้ำเป็นประจำและทำความสะอาดชามน้ำบ่อยๆ
โอเคค่ะหมอ